สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวเจ้า Yamaha R สิบห้า นะครับผมไม่มี M นะผม ก็คันนี้เราก็ไปปล้นมานะครับผมมารีวิวกันหน่อยนะ ว่าแต่งอะไรไปบ้างและทำอะไรไปบ้างนะครับผม นี่ก็เดี๋ยวเริ่มจากชุดหน้าดีกว่า ชุดหน้าจะเป็นหน้ากากคาร์บอนนะครับผม หน้ากากคาร์บอน มีพวกน็อตไทเทนะครับ อ่า มีกระจกนะครับผม ถัดมานี่บังโคลน่าคาร์บอนเป็น pure หมดเลยนะ อันนี้จะเป็นปั๊ม เอช พี นะ ปั๊มล่าง เอช พี โช้ค Öhlins นะ Öhlins แต่งนะครับ จาน นี่จาน Brembo นะครับผม นี่ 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 มันดิ้นได้นะ ไม่ใช่ว่ามันไม่สนิทนะ มันดิ้นได้ เขาเรียกว่า floating แล้วกัน อ่ะนี่เป็นน็อตไทเทกันล้มหน้า Evotech นะครับผม แล้วก็พวกบูชเป็นไทเทเนียมนะครับ แล้วก็เป็นพวกวาล์วไล่ลมนะครับผมปลดไวนะครับ ขึ้นมานะครับผมจะเห็นปั๊มบน โอ้โห นี่มันปั๊มบนโลโก้แดงหมุดทองหรือเปล่า เอ้ยไม่ใช่ อันนี้เรียกว่าปั๊มบนลอสซี่นะครับผม ก็ให้ feel ในการเบรกคือนุ่มนิ่มมากเลยนะครับผม นี่ประมาณนี้นะครับ นี่ ถัดมาเราจะเห็นช่วงแผงคอนะ แผงคอเป็นแผงคอโบนามิชี่นะครับ แผงคอโบนามิชี่แท้นะครับผม อันนี้ก็ Öhlins นะ Öhlins แต่งก็จะคือเขาเรียกว่าปรับ preload ปรับอะไรได้ adjust manual เลยนะครับ ฝั่งคลัชนะคลัชฝั่งคลัชนะคลัชเราก็จะเห็นนี่เลย ยี่ห้ออะคอสโดอะไรสักอย่างนี่แหละ อ่ะ ก็คือ นี่ดู feel ดีมากทุกคน แล้วราคาไม่แพงราคาหลักพันนะครับ น็อตแผงคอไทเทเนียม แผงคือเรียกว่าน็อตไทเททั้งคันดีกว่าเอางี้ อันนี้ตุ้มใบแฮนด์ไลเทค กัดแฮนด์ขวาไลเทค แล้วก็ปลอกแฮนด์ของอาริเต้นะครับ ครอบหน้าถังคาร์บอนนะครับ ฝาถัง ที ดับเบิลยู เอ็ม นะครับผม ฝาถัง ที ดับเบิลยู เอ็ม ครอบถังเคเบิลบูฟก็คือคาร์บอนรอบคัน เบาะเลสไลน์นะครับ สุดท้ายเป็นคาร์บอน โอ้โห มันหล่อขนาดนี้ครับเนี่ยอ่านี่ โช้คหลัง ที ที เอ็กซ์ นะครับผม โช้คหลัง ที ที เอ็กซ์ ท่อ Aero นะครับผม Aero Full นะครับผม เกียร์โยง ไอ เอ็ม เอ นะครับผม เกียร์โยง ไอ เอ็ม เอ ปั๊มหลังแมลงสาบนะ Brembo แมลงสาบ เกียร์โยง ไม่ใช่เกียร์โยงดิ พูดผิด เขาเรียกว่าหางปลาตั้งโซ่ไลเทคนะครับผม กันล้มหลัง Evotech แล้วก็กระทุ้งหลังไม้ขีดนี่ของแท้ก็คือมันก็จะลอกได้นะครับ บังโคลนหลังบังโซ่คาร์บอน undertail คาร์บอนคาร์บอนคาร์บอนหมดเลยนะครับผม อาร์ สิบห้า คันนี้มันแรงจังทำไมมันเท่จังมันเท่กว่าชาวบ้านเขา การ์ดแข้งนะผมกันแข้ง จี บี Racing พร้อมกับอุ่นน้ำมันเครื่อง นี่ครับผมโบนามิชิ นะครับผมสวยจัดมันแดงแรงฤทธิ์จังวะ นี่ อันนี้ก็เป็นแดดยาม สายนะผมถ่ายตอนสายๆหน่อย แดดแรงดีเหลือเกิน แต่ปั๊ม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 ล่างสวยจริงนะผมทุกคน ประมาณนี้คร่าวๆคร่าวๆจริงๆนะเพราะว่าเราไปปล้นมานะก็มาถ่ายแล้วแวกบ้านนะ ถ่ายหลังบ้านกันสักหน่อยนะ อ่า เนี่ยล่ะ นี่ ประมาณนี้ครับ อาร์ สิบห้า นะ Stupid Fast นะครับผมอ่าลืมลืมได้ไงล่ะล้อ โอ แซด หรือล้อ โอ ซี Racing นะผม อันนี้นี่กาดหม้อน้ำสองตอนกาดหม้อน้ำกับกาดออยแล้วก็มีเขาเรียกว่าข้างๆกาดจะเป็นคาร์บอนนะครับ แล้วก็ไทเททุกจุดเลยนะครับผมอันนี้เป็นกาดไฟนะครับ อ่านี่ คือกาดไฟนะครับนี่ คือทุกคนต้องมีแล้วก็เป็นอันนี้จะเป็น wrap ฟิล์มนะครับ wrap ฟิล์ม น้ำมันสีดูดูสีน้ำมันเบรกดิ สีแบบสีสวยจัดเลย นี่ห้าสิบเจ็ด Factory นะครับผม Race Line นี้จะเป็น รู้สึกว่าจะเป็น Alcantara นะถ้าจะไม่ผิด คาร์บอนหมดเลยทุกคนคือแบบว่า มันรอบคันเต็มลำแล้วก็อันนี้จะเป็นบังสเตอร์แต่งนะผมเป็นงาน ซี เอ็น ซี นะครับ เคเวอร์บูฟเอ้ยไม่ใช่เคเวอร์บูฟดิเขาเรียกว่ากิเลสอ่าไม่ใช่กิเลส Spool นะผม Spool แต่งโซ่สเตอร์แต่งนะครับ นี่ คืออันนี้เป็น อาร์ สิบห้า แต่ว่า ไอ้ swing arm อ่ะคือจะแค่ปั๊มนูน อาร์ วัน เฉยๆยางสายฟ้าเพียรี่นะครับผม ยอดฮิตนะครับผมพวกข้อฟงข้อเฟรมมีครบหมดจบที่เดียว นี่แฮชแท็ก ไม่ขี้อวดจังครับ คลิปนี้ก็คือ คร่าวๆของจริงแล้วผมก็ส่วนเสียงท่อเดี๋ยวเรามาฟังกันท้ายคลิปดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะผมเสียงมันจะ ลั่นจะไม่ลั่นหรือ แผดอะไรยังไงก็มาดูกันนะผมคันนี้เป็น อาร์ สิบห้า เครื่องก็ประมาณเท่าไหร่นะหนึ่งร้อยห้าสิบซีซีเนาะ อืม ประมาณนี้ประมาณนี้ นะก็เราได้ทำการปล้นมาก็เดี๋ยว ดูก่อนว่าจะมีการขับขี่หรือเปล่าหรือว่า จะทำอะไรกับเจ้าคันนี้นะผมบอกเลยว่า อาร์ สิบห้า คันนี้ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนและไม่มีใครอยากจะเหมือนนะครับเดี๋ยวไปติดตามชมนะท้ายคลิปเดี๋ยวมีซุ้มเสียงให้ฟังแน่นอนนะครับ นี่แล้วผมเราก็จะได้กุญแจ อาร์ สิบห้า มาแล้วนะครับผมนี่ ก็ เสียบปุ๊บ ดูหน้าจอนะผมดูหน้าจอกันนะครับ นี่ โอ้โห อาร์ สิบห้า จอสวยจัดบอกเลยทุกคน หาที่ไหนไม่ได้แล้ว นี่ สตาร์ทนะผมแค่ปลายนิ้วนะครับ นี่ปึ๊บ เราดูตอนปิดนะครับผม นี่ นี่นะครับผม อันนี้เราทำหน้าจอให้มันแบบว่าเขียนว่า อาร์ วัน นะ แต่จริงๆมันคือ อาร์ สิบห้า นี่ก็ประมาณนี้ครับผม กับการรีวิว อาร์ สิบห้า นะผม เราไปขโมยมารีวิวนะครับ นี่สวยไหมล่ะ โอ้โห ทรงมาสวยเลยนะ มาเต็มนะ ก็น่าจะที่หนึ่งนะผม ที่หนึ่งของสามโลกนะ สามกาแล็กซี่นะผม ประมาณนี้ประมาณนี้นะผมก็ใครที่ชื่นชอบอย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะผม เพราะว่าไม่ได้ลงคลิปนานมาก ในรอบหลายๆเดือน กี่เดือนจะไม่ได้ลองย้อนกลับไปดูเอา แล้วกันนะ ก็นานๆได้ลงที ช่วงนี้ก็คอนเทนต์เริ่มน้อยลงนะ อย่างว่าบิ๊กไบค์ก็เริ่มน้อยละ ใช่ แล้วก็คันสุดๆก็เราถ่ายกันเกือบจะหมดแล้ว เกือบจะครบแล้วในช่องนะ ก็ลองไปย้อนดูกันได้นะครับผม ก็ประมาณนี้ ใครที่อยากจะให้รีวิวคันไหนก็ลองคอมเมนต์มานะ หรือหารถได้ก็ลองเม้นหรือทักมาก็ได้นะผม เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ Facebook อะไรไว้ให้นะครับ เอาไว้เจอกันนะ รอบนี้ไม่มีเจ้าของนะ เพราะเราไปขโมยรถจากเจ้าของมานะ เดี๋ยวไว้เจอเจ้าของแล้วเดี๋ยวก็ค่อยว่ากันอีกทีนะผม ไป ไปแล้วบ๊ายบาย เดี๋ยวก็เตรียมไปถอดปั๊มนะ ไปใส่รถตัวเองก่อน โอเค เราไปเจอกันใหม่ที่หน้าขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ไปละ บ๊ายบาย ไปละ ไปละ กลับบ้าน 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 กลับบ้าน